เด็กหนุ่มซามูไร ที่ฆ่าปีศาจเนื้อตัวเหี้ยเสียตัวเสียไปแดกไม่มีพ่อแม่ไม่มีแม่ก็น่าเหี้ยเลยเขาทิ้งมึงไปไงควาย เขาทิ้งมึงแล้วไอ้โง่ฮ่าฮ่าฮ่า จับฆ่าแม่งเลยมึงด่าอย่างกูจับฆ่านะ ขอโทษครับนี่กูไม่ได้เขียน ไม่ได้เขียนกูไม่ได้เขียน
หนึ่งที่เด็กหนุ่มได้เกิดขึ้นมา
ที่รักลูกของเราเกิดแล้วล่ะค่ะ เป็นเด็กผู้ชายด้วยล่ะ
โอ้โหโคตรไวทันใจโอ้ยกระเบ่งขี้เพิ่งรอเมื่อกี้เอง ไหนเอามาดูสีหน้าตาจะเป็นยังไง อืม อืมเออขี้จริงๆด้วย โอ้โห
เมียท่านอาจจะเล่นชู้กับกุมารก็ได้นะเนี่ย
เฮ้ย <laughs> เมียมีชู้ตัวเฮียแน่เลย <laughs> เสียสติเออเอาไปทิ้งดีกว่านะจ๊ะ นี่เอาไปทิ้งเลยหมดขยะเปียกนะยายเอาไปทิ้งให้ด้วยเสียเวลาเยอะจริงบอกตรง
กล้าขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ยมองกี่ทีก็ไม่ต่างจากขี้เลยนะมึงเนี่ยหน้าตาเนี่ยนะถ้าเกิดมีผิวมีพรรณก็คงจะน่ารักน่าชังชังดีกว่าไม่น่ารักแล้วเออตัวอะไรเนี่ยถ้ามึงเกิดยุคปอบหยิบอาจจะไปแสดงหนังได้อยู่นะเนี่ยมึงเนี่ย อยากจะทิ้งเจ้าไว้ในเรือนี่นะจะขอให้รอดปลอดภัยนะลูกนะเสียวตัวเหี้ยข้าไปแดกจริงๆ
ชอบเล่นเครื่องเปล่า
เมื่อเด็กหนุ่มเติบโตขึ้นเขาก็ได้แขนขาเทียมและทำให้เขาสู้กับปีศาจได้เออนั่นมันอะไรนะเฮ้ย
น่ะนั่นมันปปีศาจเหรอ
ถ้าตัวเล็กก็ต้องเดือนศาสตร์ว้ายจียังเก่งตอนเห็นปีศาจกูไม่กล้าอวดเบ่งละครับ
มานี่เลยมาให้ปีศาจโมกซะดีๆ
และทันใดนั้นเองเขาก็มาช่วยทุกคน
เฮ้ยเอ้ยเกือบตกจ้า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 ฟ้าเจ้า แผล
และชัยชนะก็ตกเป็นของไอ้หุ่นกระบอกครับผม คนเก่งๆแบบนายเนี่ยยืนแบบนี้ยังเท่เลยนะ ปกตินายคิดอะไรอยู่นะ อยากจะรู้จริงๆเลย
เมื่อไหร่กูจะมีหำวะ
นะนี่นี่นี่นายสู้กับปีศาจแล้วแล้วนายได้หน้ากลับมาอย่างนั้นเหรอ โคตรเจ๋งเลยนนายทำได้ไงเนี่ย
ทำไมมันไม่ใช่หำวะ